สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Ocean Shooter นะ อี พี นี้นะครับผมได้ทำการสมัครบัญชี Ocean Shooter ใหม่นะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเล่นแบบสายฟรีลองดูนะว่าเราจะได้กำไรแล้วก็จะใช้ระยะเวลานานไหมนะครับผมก็เพิ่งสมัครมาประมาณสองวันที่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนผมสมัครนานแล้วหรือยังเพราะตัวนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเช็คอินด้วยสังเกตตรงนี้นะครับเราสามารถทำการเช็คอินมือใหม่ได้ด้วยเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำการรับยังไงทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสังเกตตรงนี้นะครับมือใหม่เจ็ดวันมอบของขวัญนะครับเราจะได้รับนะทุกคนวันแรกนะวันที่สองนี่เออนะวันที่สองเราจะได้รับสำหรับคูปองนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยคูปองล็อกอินรับกันได้ทุกวันนะแล้วก็วันสุดท้ายนะครับวันที่เจ็ดนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะจะได้รับอยู่ที่สี่ร้อยคูปองนะทุกคนสังเกตวันสุดท้ายดูสังเกตได้รับอยู่ที่สี่ร้อยคูปองเยอะมากๆเลยนะครับเพราะตัวนี้นะครับถ้าเรารวมๆกันแล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนหรือครบเจ็ดวันเราได้รับอยู่ที่ห้าร้อยคูปองนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการรับของเรานะเพราะตัวนี้ผมก็เพิ่งทำการสมัครใหม่ประมาณสองวันที่แล้วนะครับการถอนเข้า True Money Wallet นะครับสังเกตตรงนี้มีอยู่นะครับ สังเกตทางด้านขวามือของเรานะทุกคนทำการกดคลิกไปที่แลกเปลี่ยนของเราได้เลยนะครับสังเกตตรงนี้นะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะครับผมจะเล่นเป็นสายฟรีนะก็คือนะครับต้องสะสมนะครับทุกคนให้ครบทำการสะสมนะครับให้ครบ หนึ่งพัน คูปองนะครับถึงจะสามารถแลกได้อยู่ที่สิบบาทนั่นเองนะก็ยากพอสมควรนั่นแหละแต่ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ใช้ใหม่นะย้ำเป็นผู้ใช้ใหม่นะจะต้องทำการล็อกอินให้ครบเจ็ดครั้งนะถึงจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยคูปองเลยทุกคนสังเกตดูแค่ล็อกอินเท่านั้นนะทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับสายฟรีหลังจากนั้นนะครับจะมีเงื่อนไขอยู่ถ้าใครนะครับไม่อยากเล่นนะทุกคนอยากรับเงินฟรี อีกห้าบาทนะทุกคนตรงนี้นะครับเติมแค่ห้าบาทเท่านั้นสังเกตดู เติมแค่ห้าบาทเท่านั้นเราก็ได้กำไรห้าบาทแล้วนะจากที่เราได้อยู่ที่สิบบาทลบออกห้าบาทเราจะได้กำไรอยู่ที่ห้าบาทจากเล่นเกมนี้ใหม่ๆเลยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับการรับของเรานะสำหรับใครที่ทำการเติมครั้งแรกสังเกตดูคุ้มมากๆเลยนะทุกคนได้รับอยู่ที่ห้าร้อยคูปองนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะแต่ถ้าใครเป็นสายเติมนะตรงนี้สังเกตดูต้องทำการเติมห้าบาทก่อนนะฮะถึงจะสามารถเลื่อน วี ไอ พี ได้นั่นเองนะก็จะมีตัวอื่นที่ ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มอยู่นะ ถ้าใครเป็นสายฟรีก็ถือว่าคุ้มพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเราเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องนะ เราจะเล่นตรงสนามโบนัสนะฮะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เอาเป็นมือใหม่ละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงปลาลองดูนะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คูปองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงลองดูสังเกตดู ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ นะสามารถรับได้แล้วนะ อยู่ที่ ห้า คูปองนะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับภารกิจมือใหม่นะ สังเกตจับปลา ชนิดใดก็ได้ได้รับอยู่ที่ แปด คูปอง อ่ะ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ย นี่ แตกเยอะอยู่ แตกเยอะอยู่ อ่ะ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ มีตัวอื่นให้เปลี่ยนไหมเนี่ย ตัวนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ เอาเป็นปืนนี้ละกัน ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย หกพัน กว่า ถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ สังเกตด้านบนนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ ถ้าเต็มขีดเมื่อไหร่ เราจะได้รับอยู่ที่ สิบ คูปองนะ เราจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการกดคลิกรับกันก่อน ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ จะแตกให้เราไหมเนี่ย แช่แข็งไปเลย อ่านี่ แช่แข็งไปเลยดี ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้อยู่นะเอ้ย นี่ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ สังเกตดูด้านบนนะครับ ตรงกลางนะ เราสามารถทำการกดคลิกรับสะสมคูปองได้ อ่ะ ทำการกดคลิกรับคูปอง แล้วก็รับตรงภารกิจอีก สิบ คูปองนะ ถือว่าคุ้มมากๆ เราสามารถสะสมแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีถือว่าคุ้ม เดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินให้ครบ แล้วก็ทำการเล่นให้จนครบนะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะสามารถรับได้ไหมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะ ลองไปหาเล่นดูได้ก็ประมาณนี้แล้วแหละนะทุกคนสำหรับการล็อกอินสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะทุกคนสามารถล็อกอินรับสำหรับคูปองได้อยู่ที่ ห้าร้อย คูปองคุ้มมากๆเลยนะครับล็อกอินตรงนี้นะนี่สังเกตตรงนี้คุ้มมากๆลองไปเล่นดูได้แล้วกันสำหรับใครที่เป็นสายฟรีลองไปสมัครเล่นดูได้นะถือว่าคุ้มมากๆเลยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ